สบายดีพี่น้องสบายดีเบิดสุผู้สุคนเด้อพ้อกันคือเก่าพี่น้องเอ้ยตอนแลงๆมื้อนี้ลมแฮงแฮง เบิ่งขี้เมฆอยู่ชั้น ลมบนพี่น้องเอ้ยป๊อเท่าไหร่ไวอีหลีพู้ ลมแฮงอีหลี <coughs> ลมแฮงลมแฮงมื้อนี้ลมแฮงอีหลีพี่น้องเอ้ย ยอมรับเลย แฮงจัด ลมบนก็บ่เว้าลมล่างก็บ่เว้าพี่น้องความแฮง มื้อนี้การ เฮ็ดกินหากันแล้วพี่น้องเอ้ย กินข้าวแลงนำกันเด้อพี่น้องเด้อ สบายดีป่ะลุงให้แหน่ไว้งามๆเร็วถูให้แหน่บาทหนึง แห
ปิ้ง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 บาทนึงปิ้งปิ้ง
ปิ๊งปิ๊งบาทหนึง
ปิ้งปิ้ง
ปิ๊งปิ๊งปิ๊งให้ป่ะลุงเบิ่งทางนี้บาทหนึงปิ๊งปิ๊ง
ปิ้งปิ้งเห็นอะไร คอยเห็นแล้ว เมื่อกี้ เมื่อกี้เห็นดูอยู่ เห็นเปลี่ยนไป
จากบัวจากหยังเอามาให้เพิ่นเล่นพี่น้องเอ้ย
อยากได้เห็นอะไร
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สบายดีสบายดี
สวัสดีไว้ อืมในสำนัก
รอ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 เห็นรอรอ
ไว้
รอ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 
ทางลมก่อนเด้อพี่น้องเอ้ยลมแห้ง ทางลมก่อน
มามากิน
ข้าวแลงนำกันเด้อพี่น้องเด้ออาหารก็มีอย่างเดียว
เบิกไกลๆแล้ว
นี่พี่น้องเอ้ย เอาก้อยกล่องเอาคือเป็นจักสี นี่พี่น้อง มาเด้อกินข้าวนำท่านมาหน่อยเด้อปลาลุงเด้อ กินข้าวนำท่านมาหน่อยเด้อ มาน้องห้องปลาลุงกินข้าวนะแม่เลย กินข้าวนำท่านมาหน่อยเด้อ
น้ำหองไปลุงดูหองไปลุงดู อ่า
มื้อนี้ได้อบไก่เด้อปลาลุงได้อบไก่สมุนไพรเด้อมาแซ่บๆนำกันโอ้ยตกปอง มาเด้อพี่น้องเด้อ
อ่ะสดสดสด
แซ่บๆมากันตอนหิวข้าวพี่น้องเอ้ย กินก๋วยจั๊บ วังเว้นนี่ ตอนเที่ยง ก็อยากข้าวไว้ สบายดีพี่น้องมามามา ปีโป้ปีโป้ เช้าไหม
เดี๋ยวไก่น้อยได้ครบ
ปีโป้ เจ็บเด้อ
มา
โอ้ย
มาดื้อลูกมาดื้อ
มาพี่น้องมา
ขอหายมาขอหายมา
ลมแห้งโอ้ เอาไปลูก
ตักกินแก้ว โอ้ยลมแห้งบุญๆเลยปลาลุงเลย ทำมาอากาศหนาว ผู้นี้นะหนาวก็สูได้อาบหนาว ไม่หายจากแอเอ้ย
อ่าบักเก่ง
อืม เก่งแห้งคุณ
อืม แซ่บแซ่บบ่ครับน้อย
แต่ว่า โอ้
โอ้โห
มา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 แม่สิสดค่ะ โอ้ลมเนาะหามเนาะ หามหนาวอยู่บ่ พี่น้องไว้ทางฝั่งไทยกับหนาวคือกัน แสบบ่แสบมาตบมือแสบมาตบมือ มาตบมืออืมทำกับอยากสดบ่อ่ะสดสดสด อื
พอก็อยากชดเด้
ม
อืม
อ่ะสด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 
แซ่บ
อืมแสบแสบแสบ อืมสดสดสดอืมจะควม
อืม
เดี๋ยวเนี่ยเราดูดดูดหลอดเป็นแล้วเดี๋ยว จะเอาอัน แก้วน้ำมันเป็นดูดก่อนให้ดูด ตัวเขาซื้อมาดิ เป็นดูดเป็นแหละ
อืม ลืมข้างไว้
พอแล้วมันยากเลย
แซ่บพี่น้องเอ้ย บ่กินเด้อ
แซ่บแซ่บ อืมแซ่บปะ แซ่บปะ
ปีโป้ปีโป้
เป็นว่าแม่ดูอยู่ก็ได้
แม่นอยู่บ่เบิ่งดู
ไปชอบมันดู
แม่นอีหลีเลยมึงแหละปีโป้ห่วย
มา แซ่บแซ่บ เดี๋ยวเอาอีกแล้ว ไม่อยากเจ้าอ่ะนะ มันเป็นบักโดดเอาเนาะบักโด
โดนอนเถอะ
พอหา มากัดไก่ หนาว ทำหนาวอยู่ ว่าหนาวอยู่บ้าง ทำคือสิมะนาวเอาบัตรหนึ่งบัตรเดียวได้
หนาวได้บ่ตกแรงมาและวุโลด
อืม แม่นเปลี่ยนอากาศโลด ว่าตอนนั้นน่ะก็ สามสี่โมงแรงน่ะก็พออยู่บ่ได้หนาว
พอลมมาเนี่ยก็คือลมลมหนาวมันมาเลยนะ
อืม
มากับมาเหาะลมหนาว
นั่งกับผัดผ่านเนาะอืมจะเห็น ผ่านผ่าน รถเป็นใหม่เด้อเป็นใหม่เด้อ
อยู่ประเทศไทยติดลบจังหวัดอะไรนะลืม ติดลบเลยน้ำน้ำแข็งกาบเบิดป้าด
อืมมือค่ะ ดูเล่าห้ามกับช่างกันอยู่เด้
เตรียมควงนะฮะ
อืม หนาวขนาด
ทั้งควงทั้งบัวพันโอ้ย ต่อจีนเถอะ หนาว ตอนหนาวจัดเลยอะ
โอ้หนาวมาก ตอนแรกแม่ข้ามาห้ามถึง รักนะ เพิ่งบอกว่า อืม อืม เป็นอย่างที่หัวตาบ่ จะหน่อยมาห้ามกันได้กินกล้วยซุปเลย
มันจะกินได้เหรอ กินผักอยู่
อะลูกอ่ะ อ่ะทำได้ทำได้ ไปพาน้ำวันนี้บริคอยเบิ่งนางเลย ไปทำนะเขาในเฮือนแล้ว เดินกับหมอ
กินได้เลยเถอะสอง มันนี่ก็ประมาณสองทุ่มนะครับ
อยู่ไปนอนเถอะเดียวเนาะ
อืม
ลมแหวเลย หุ่นเลย ลมแห้ง อ่ะเอาแม่หัว อืมแบบนี้
เขาจะเขาได้เพื่อนจะมีสมอง
เดี๋ยวนี้เสียงลมอยู่เนาะเดี๋ยวนี้ มาเด้อมาเด้อมาเด้อ
แล้วก็ว่าได้เรื่อง
อ่ะยันตก ยันตกยันตกมาหายังได้พบมาหานะแม่เอาผ้าแพร่ให้เด้อ ผ้าแพร่ให้ ผ้าแพร่มาหาเด้ออันนั้นขาเด้อแม่เอาผ้าแพร่ให้เด้อ บ่เลยอ่ะเอา เอาแพร่ให้ก่อนเด้อ ดึงออกอีกเลยอ่ะ เอาทำ เอามา แม่บอกว่าเนี่ยโอ้ยอาบน้ำยามใด จะเล่นกับ ว่า จะเล่นอะไรอยู่เคยอาบน้ำคำ ตอนท้องมาเนี่ยคำนะ เราโบราณเขากินไม่ได้ เขาไปหาน้ำคำ แต่ว่าอยู่แต่ท้องพ่อเมียแล้วก็ อย่างอาบน้ำได้ก็อาบไปแล้ว ประมาณนี้ สองสามทุ่ม ก็นอนก็นอนดึก
อาเขาเหมือนจะมาเปลี่ยนเวลานอน นอนเว้นมือเพื่อ
ไป อืม อร่อยเลย มาไปกินบ่เอาไปลูก
อร่อย
แซ่บเนาะ ตำหมอเจ้ามาใส่แจ่วบ่ กินลูก กิน นะครับ ไป ให้มาบ่ ให้มาบ่ เอาไปให้มาบ่ ให้มานะ เอาไปไหนไปกินให้คนกินซะก่อนเด้อ เออคนกินแล้วให้มากินน้ำหลัง เออ มาแม่เกลือเอาตัวไปเกลือมาเนี่ย มาไปจังเบิ่งเนาะ
พบกันใหม่เด้อพี่น้อง ขอบคุณอะไรที่เข้ามาหับส้มเด้อสบายดี มีลมแห้งมันต้องกินข้าวแรงก่อน ทันว่าหน่อยเขาในเฮือนแหละลมแห้ง